จ้าวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Roblox map Brookhaven นะคะตอนที่พี่ไม่ได้เข้านานก็เพราะว่ามันโดนไปเข้าบ้านคนอื่นมันก็เลยโดนแบนกันนะคะทุกคน อู้สเก็ตบอร์ดไปด้วย <laughs> ไปฉีดวัคซีนกันนะคะวันนี้พี่จะไปฉีดวัคซีนกันเลยจ้า พี่อยากไปฉีดวัคซีนนะคะ โอ๊ยไปโรงเรียน ฉีดวัคซีนก่อนนะคะ ฉีดวัคซีนกันนะคะ ลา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 เอาสมาร์กับกบไปด้วยเอามากับกบไปด้วยกัน โอ้จักรยานอ้อเราเป็นเด็กเราเป็นเด็กคนเดียว เรามีเด็กคนเดียว ที่เหงา โอ้ยขึ้นไปชั้นหนึ่ง ขึ้นไปกันนะคะอุ้ยอันนี้ที่โรงเรียนด้วยนะคะทุกคน โอ้ยห้องน้ำดีนะเป็น Roblox map ที่เล่นง่ายมากนี่คือห้องส่วนตัวของเรานะคะ อุ้ยมีคนไทยมาเล่นด้วยทุกคนของเราเป็นภาษาไทยเลยเพราะว่าอุ้ยนี่ canteen นี่นะ อันนั้นก็ต้องลงที่นี่ยา วี เอฟ ซี ซากุระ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  ห้องอังกฤษนี่นะห้องอังกฤษ เพราะเคยมาอยู่ที่มันเป็นที่ยิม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  โรงยิม ยิมนี่นา ผีเสื้อคำ พิมพ์เองเว้ย เอฟ ซี โท เอฟ ซี ซากุระสคูซิมูเลเตอร์ เอฟ ซี ซากุระสคูซิมูเลเตอร์ โอเค แล้วก็จะไปอันนั้นต่อนะคะแล้วก็จะไปเปิดทีวี รัก ซากุระจุดศูนย์ ซากุระจุดศูนย์ I don't speak English นะอุ้ยมานั่งเรียน ไม่ใช่ธนาคารแล้วนะคือแบบว่าเราไปแอบเปิดทีในห้อง อ้านี่ห้องเรียนนี่ห้องนอนอันนี้คือ ห้องพักครูกันนะคะทุกคนมันคือแบบว่า โอ้ยนี่คอมคุณครูก็มี เล่นคอมเล่นคอมเล่นคอมกันนะคะทุกคน โอ้ my god จะออกไปทางออกไหมไปทางเร็วมาก ไปเปิดทีวีเล่นไปทั่ว นั่นก็นั่นไปเล่นไปเล่นเลย เอาน้องมาด้วยเพราะเราจะเราเอาน้องมาเล่นด้วย เฮ้ยเอาน้องมาทำไม เฮ้ยเราจะไปที่ไหนดีโอ้ยไปที่สิบแปดบวกก็พอแล้ว โอ้ยอยากไปสเก็ตบอร์ดนี่นะขายให้สกีไปซื้อไอติมกิน ใส่ เอฟ ซี ละมั้ง ใคร เอฟ ซี เกมซากุระอุ้ยเล่น Roblox โอเคตอนนั้นที่พี่โดนแบนนะคะพี่ก็เลยไม่อดอดมาเล่นนะคะอุ้ยเอาสเก็ตบอร์ดมาด้วยสเก็ตบอร์ดอัปเดตเต็มเลยอัปเดตเวอร์ชันภาษาไทย ดูมอไซค์ไหม ลองเล่นอันนี้ดู โย่ สามสองหนึ่ง โอ้ยฟ้าอุ้ยสีสวยอ่ะทุกคน ยา คือเราอะกระโดดเล่นใหญ่เลย เราชอบเล่นแบบอันนี้มากๆเราก็จะลองเล่นโอ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำน้ำว่ายน้ำมันเป็นสีใสเลย โอ้ยน้ำอะไรเป็นสีฟ้าเนี่ย ลงไปโอ้ น้ำอันนี้นะคะอุ้ยห้องนี้เราไทยจะถูกปิด อุ้ยช่วยด้วย ห้องนี้เราช่วยด้วยฉันจมน้ำช่วยด้วยจมน้ำ โอ้ยปิดฉันจมน้ำฉันเดินเดิน เร็วๆห้องนี้ละพันก่อนอื่นนี้ละภัยจะช่องนี้ละภัยจะปิดเร็ว โอ้ยสเก็ตบอร์ดไปเล่นด้วยดีไหมสเก็ตบอร์ด โอ้ยตำรวจแล้วตำรวจโอ้ยแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาทุกคน ไป เจอวันนี้นะคะก็คือช่อง ไม่ เอาเป็นบ้านหลังนี้ไป โบสถ์ต้องรอเป็นบ้านนะคะเพราะว่า สวยดี เราขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะ ล็อก เปลี่ยนสี จะเป็นบ้านสีชมพูชมพู บ้านแนวชมพูชมพูหน่อย โอเค อุ้ยบ้านนี้สีชมพูด้วยเนาะ อุ้ยสวยดีอ่ะ เราเป็นว่ามันเป็นบ้านสีชมพู เราเดาไว้ว่าเป็นบ้านสีชมพูสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไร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